การสื่อสารภายในองค์การ ในการทำงานทุกๆองค์การ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือ การสื่อสารภายในองค์การ การสื่อสารองค์การมีความสำคัญมากในการทำงานภายในองค์การ เพราะว่าในการทำงานทุกๆองค์การนั้น จะต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน ต้องมีการประสานงานกัน ซึ่งการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ จะทำให้พนักงานมีความเข้าใจตรงกัน เมื่อพนักงานทุกคนมีความเข้าใจตรงกันแล้ว จะทำให้การปฏิบัติงานนั้นเป็นไปในทางเดียวกัน และสามารถบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ การสื่อสารภายในองค์การมีรูปแบบต่างๆ ดังนี้ การสื่อสารจากบนลงล่าง เป็นการสื่อสารของผู้นำองค์การ ถ่ายทอดข้อมูลไปยังหัวหน้างาน และหัวหน้างานถ่ายทอดข้อมูลไปยังลูกน้อง เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกัน เช่น การถ่ายทอดนโยบาย การถ่ายทอดวิสัยทัศน์ การถ่ายทอดพันธกิจ เพื่อให้การทำงานเป็นไปในทางเดียวกัน และมองเห็นเป้าหมายร่วมกัน ซึ่งการสื่อสารประเภทนี้ถือว่ามีความสำคัญมากต่อผู้บริหารในการนำไปใช้ เช่น การถ่ายทอดวิสัยทัศน์ การถ่ายทอดเป้าหมาย เพื่อให้พนักงานมองเห็นเป้าหมายร่วมกัน มองเห็นภาพความสำเร็จด้วยกัน เพื่อที่จะให้การทำงานนั้นเป็นไปในทางเดียวกัน และสามารถบรรลุเป้าหมายได้ การสื่อสารจากล่างขึ้นบน เป็นการเปิดโอกาสให้พนักงานได้สื่อสารกับหัวหน้างานในระดับที่สูงกว่า เช่น การแสดงความคิดเห็นใหม่ๆ การถามข้อซักถามที่สงสัย ซึ่งการสื่อสารประเภทนี้จะทำให้การทำงานของพนักงานมีความราบรื่นขึ้น เช่น เมื่อพนักงานได้เจอปัญหาต่างๆ ก็สามารถซักถามข้อสงสัยให้กับหัวหน้างาน และหัวหน้างานก็สามารถแสดงความคิดเห็น หรือคิดหาแนวทางในการแก้ปัญหา และเมื่อพนักงานได้แสดงความคิดเห็นกับเรื่องราวต่างๆ จะทำให้พนักงานนั้นมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความผูกพันกับองค์การ สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับองค์การได้ การสื่อสารในแนวราบ เป็นการสื่อสารของเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในระดับเดียวกัน เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในการทำงาน การแก้ไขปัญหาร่วมกัน เช่น การแบ่งปันความรู้ กรณีศึกษาต่างๆ เพื่อให้การทำงานนั้นบรรลุเป้าหมายได้ เมื่อเกิดปัญหาก็สามารถปรึกษาหารือกันได้ การสื่อสารประเภทนี้จะทำให้พนักงานมีความสนิทสนมกันมากขึ้น และสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข ปัจจัยที่ทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพได้แก่ ความรู้ คือผู้ส่งสารและผู้รับสารมีความรู้ในระดับเดียวกัน มีความรู้ในเรื่องเดียวกัน ทำให้การสื่อสารนั้นง่ายต่อความเข้าใจ ทัศนคติ คือ ถ้าต่างฝ่ายต่างมีทัศนคติที่ดีต่อกัน จะทำให้การสื่อสารนั้นสามารถเข้าใจกันและยอมรับกันได้ แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อกัน จะทำให้การสื่อสารนั้นเกิดความเบี่ยงเบนทางอารมณ์ บางครั้งอาจทำให้เกิดการตัดสินใจด้วยอารมณ์ ซึ่งอาจจะผิดพลาดได้ ระดับสังคมและวัฒนธรรม คือ เมื่อผู้ส่งสารและผู้รับสารเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมและสังคมของต่างฝ่าย จะทำให้สามารถสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ใช้ภาษาหรือวิธีการหรือรูปแบบการสื่อสารที่เหมาะสม ทำให้การสื่อสารนั้นบรรลุเป้าหมายตามจุดประสงค์ที่เราวางไว้